หลบแบบดิจิทัล โอ้ย แผลรี่แผลรี่ อย่ามาขวางทาง อืม อืมยังทันอยู่ รับระเบิดไปจ้า สว่านครั่งจ้า ปอกแปกปอกแปก หลบ เออ อืม นัดนี้ไม่เคยพลาดไอ้น้องปัง วู้ บล็อกอ้าวบล็อกไม่ทัน ตรงล้ออาเวจี ระบำดาบอ้าวแม่งตายหายหมดแล้ว บล็อก ทำไมลาเซอร์ทำไม จำได้นะไม่อย่าคิดว่าลืม
どんな悩み。
นี่แน่เอาไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วไป ระบำดาบ ราชัน อย่า เออ แป๊บนึงนะขอก่อน โลดาบ ประสานใจ อย่า เอาเอาเอา บายบายแผลรี่แผลรี่ ล็อกหลบ
何なり
ไล่แล้วครับคุณไลคอน
気を直視しては
จ้า
はい、喜んで。
มาแล้วค่ะ นี่แน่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 เฮ้อ
お帰りなさいませ、
หนาม
ご主人様。
เยือกแข็ง แผ่ดี ว้า เอาแข็งแข็ง ต้นเท้าเยือกแข็ง
めんどいな。
หนามตำตีน มีน้อยแคสเปอร์ รองเท้าขัดต้นชีวิตไม่ได้ไม่เอาแล้ว อ่า วู้เยี่ย เออ อย่า หลบ แว่นก็แรงไม่แดงได้ไง แฮร์รี่ นี่ไงพวงสวัสดอืม ไป เอาเวจีเหินเวหา โอ้โห อิมแพร์ดิสออเดอร์เบิร์นและซอลมันมาหมดอะ แฮร์รี่ เปิดโหมดคลั่ง เฮ้ย โอ้โห มีดีเลย์ด้วย โถเลซ่า รับไป เออจ้า เออ ไปกันเลยไอ้โบรสว่างคลั่ง จ้า ระเบิดแสง ทะแยง ตาแดบใส่ด้วยมาดิ หยุด อืมแฮร์รี่ อ่า สวยเกรซ จัดการเองค่ะ ว้า เออ หลบไม่ทัน หลบ หลบทันอยู่หลบทันอยู่หลบ หลบ หลบสิวะ เออทำไมตัดได้มาอย่างวะ
マジでぶっ叩かれてんだな。
โดน แช่ โบรพร้อมยังเพื่อน ฉันน่ะพร้อมแล้วไปสว่างคลั่งปัดกระตีเคลียน ทำไมตี้นี้มันอันติขึ้นตลอดเลยวะ นี่ไง โดนฉันแล้วไปไหนอ่ะ นี่แหละเราสุดท้ายของเราบร ครั้งสุดท้าย เจอได้ใช้สกิลร่วมกัน สว่างคลั่ง ปาดมาเบเก ไม่ไม่ตายไอ้ชิบหายกูสาพูดตลอด ปะทะ สวยครับ บิน บินไปไหน